เอาละครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผมตอนนี้มีใครบ้างมีภูมิมีพี่นนท์มี เอ่อคนที่อ่ะเอ้ยพี่ <laughs> พี่จาพี่จาพี่จา มีพี่จาแล้วผมมีโอตาดีอยู่กับพี่เนมนะฮะแล้วก็มีแพมแพม
เนี่ยโอ้ย
<laughs> แพมแพมอะไร
เท่เปล่า
มีเต้นะครับผมอ่ามีเคนมีผมมีพี่ซันมีเน็ต
ใช่แล้วครับ สิบวิครับ
นะครับผมมา มาแล้วห้า
Go go go
สี่ สามสองหนึ่ง ไป อันนี้เหมือนใน Coming Soon ปะ
สวยนะ
ด้วย
ตื้อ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 
วาซาน
N Y เอา
โอ้โห
อ๋อเหมือนเขารีเมคโอเค โอเค
อุ๊ยพี่เชอร์
เฮ้ยเจ๊เจ๊
อันกาว
เฮ้ยวิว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 
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยน่ารัก พี่ปอน้องโมเน่
โอ้โ
โอ้
อุ้ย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 
ห
เฮ้ยคณิ้งคณิ้ง
เฮ้ย
คันนี้สวยมากอ่ะ
พี่เป้
โอเพนเค้ก
อุ้ยแมนเค้กอุ้ยโอ้โห
แพนเค้ก
วีอุ้ยราคา
เฮ้ยภาพผ่านภาพผ่าน
เข้าฟางป่ะคนซ้ายป่ะ
ไอ้เนี่ยสายเจเจ
ใช่ ชมพู
เฮ้ยเข้าฟางจริงด้วยจำได้เถอะ
โอ้โห โยเกิร์ต
ไปอยู่ด้วยกันได้ทางขวา
นิวนิว
โอ้โหเกคิเออเหมย
เก็บอาการเดี๋ยวเฮ้ยเก็บอาการหน่อยเฮ้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยคนใส่ดีอะ
ใครอันนี้อ๋อแมว
ยิ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ฟอนฟอนฟอนเอ้
โอ
สุดท้ายของ
้
ย
ผมครับ
เต้ของผมเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมี
เออไปไปย่าพี่ไม้นี่พี่ไม้ พี่โป้
อันนี้ภาพแตกเนาะ
พี่มามี
นี่พี่มามิงพี่มามิงพี่มามิง
พี่มามี
ตรงนี้
พี่มามีเลย
ลีนะ
เฮ้ยพี่ลีนะ
ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
นี่น่าอยู่ญี่ปุ่นนี่น่าอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่น่าจะใช่
อ๋อพี่ลีนะอยู่ญี่ปุ่น
โชว์อยู่ญี่ปุ่น
พี่ลีนะน่าจะฉายเดียว
ยังไม่กลับยังไม่กลับญี่ปุ่นเลย
เฮ้ยปารีไป
ไม่เป็น
อุ้ย
เอ้ย
มา
บานาน่า
ปารีมาปารีมาปารีมา
โอ้
เฮ้ยปัน
ตั้งใจครับตั้งใจครับคนนี้ตั้งใจครับ
ปัน
ไอ้พี่จีพี่จี๊บ
เฮ้ยโอ้โหน้อง
เออพี่นิว
นิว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 
เออลาตินลาติน ไอพี่ฮูปดิพี่ฮูป
พี่จ๋าเฮ้ยพี่โฮปพี่โฮป
โอ้โห
แฟนผมเอง
พี่ออม
โอ้พี่
พี่ไผ่
ไม่ต้องพูด
แฟนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอิญมาคนท้าย
พี่เอิร์ธพี่เอิญ
ไม่แน่ใจ
ภาพแตกขนาดนี้พี่ดูพี่ดูออกได้ไงวะเนี่ย
ตาเนี่ยตา จริง
ผมก็ดูออกได้ไงวะเนี่ย
สงสัยใจปะ
อุ้ยเจดาเจดา
เฮ้ยพี่ พี่สตัง
โอ้
เจดา
เฮ้ยยายหยี
ผี
เหมยเหมยเหมยเธอบอกว่า
ไปได้ละ
เหมือนแฟนกูอาจจะยุ่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเจ้าขอ
เอ้ยมีนมีนมีน เกย์ขี้เก่าใครวะ
ไม่ใช่คำนี้เก่าผม ไม่ใช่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 ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่จริง
ร้อนตัวชิบหาย
อุ้ยแบบบูน่ารัก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไข่หวาน
ๆเฮ้ยเฟรมก็น่ารัก
แต่โบ
เทนนิส
แต่บูของผม
อ่านี่ที่เหมือน teaser
เดี๋ยว
โดนโดนโดน
เดี๋ยวนะ
ไอ้แบบรวมกันเลย
เออ
นี่
แต่อันนี้เรายังไม่เห็นพี่เจอใช่ไหมครับถ้าจำ
เห็นแล้วนี่
เมื่อกี้เห็นเราครั้งหนึ่งเลย
เนี่ย
อ๋อ
นี่ไงเจอ
เห็นอะไรเห็นแล้วเกตเฮ้ยปาเกตก็มา เฮ้ยโอ้
โอ้โหวิว
โหน้องมิว
แหมคามิกูตาดีจังเลยนะ เฮ้ยแพนเค้ก
โอ้ยแพนเค้ก
อุ้ย
นะพี่ไข่มุก
พี่เจมส์
โอ้เขาพยายามหาเออให้มันซีนเท่ากันทุกคนนะ
ใช่
ใช่
ยากเลย
ยาก
เย
เฮ้
้
เฮ้ย
เฮ้ยสวยมีสวยนะ
โอ้ยขอโทษเหี้ยโอ้
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ตา
โอ้โห
พี่คำที่เก่าผม
โอ้
วิววิว
โอ้
ลูก
ย
คันนี้ก็
อุ้ย
โอ้ยกเกิดโอ้เหี้ย
อุ้ยดี
โอ้โหโอ้ยแพน
เฮ้ยคนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโทรศัพท์พี่ใจเย็น
เค้ก
โอ้ยมิว
โอ้ยโยเกิร์ตโอ้โห
โอ้ย
ทำกันแล้ว
เฮ้ยจอน
โอ้ฟอนพี่กรณ์
จอน
จอย
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยภาพสวยมากภาพสวยมาก
อุ้ย
จริงจริงเอาไป
โอ้พี่วิงพี่วิง
โอ้พี่พัน
คือดีคือดีอ่ะ
ดีดี เยี่ยดี
โอ้โห
พี่เหนื่อยแบบอืม
โอ้โหพี่
โอ้โหเจดา
พี่ โอ้ยต้องปัง
แล้วแมวจ๋า
โอ้แบบ
สวย
อุ้ยเฟรมอ๋อ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
โอเค
แต่ลาก่อนไปทั่ว
เจ้าขอครับ
พี่นะ
เฮ้ยพี่เชื่อพี่เชื่อแฟนผมแฟนผม
ก็ พี่นะไม่อยู่
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
พี่นายก็อยู่
เดี๋ยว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 
ไอ้ไอ้สวยจริงอันท้ายสวยจริง